สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้จะพาไปดูบรรยากาศคลาสเรียนนะคะแคสเปอร์เรียนที่ Babysensory ค่ะ ภายในคลาสก็จะสนุกประมาณนี้เลยค่ะ แคสเปอร์ไปเรียนตั้งแต่อายุ หก เดือนนะคะ ซึ่งคุณแม่ว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะ น้องได้แบบเห็นสิ่งเร้าต่างๆนะคะ เป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัสของน้องได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับที่นี่นะคะก็จะมีการเปลี่ยนธีม ไปทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นธีมของวันคริสต์มาสนะคะ อันนี้จะเป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัสนะคะ จะใช้เป็นน้ำเย็นนะคะ ปริมาณน้อยๆค่ะ ให้น้องแบบย่ำเท้าเล่นค่ะ กระตุ้นสายตานะคะ ด้วยลูกโป่งหลากสีค่ะ อันนี้น้องก็จะสนใจมากเลยค่ะ กระตุ้นประสาทสัมผัสปลายนิ้วนะคะ ให้น้องใช้นิ้วจุ่มสีนะคะ อันนี้เป็นสีแบบปลอดสารพิษนะคะ ล้างออกได้ ให้น้องใช้นิ้วปั๊มแล้วก็แปะไปที่กระดาษค่ะ ระหว่างคลาสนะคะ ก็จะมีเบรกพักกินนมนะคะ หรือว่ามาเล่นของเล่นค่ะ ซึ่งของเล่นเนี่ยเขามีแบบเตรียมไว้ให้มากมายเลยค่ะ กระตุ้น skin sensation แบบ Fine Touch ค่ะ ใช้ไม้ขนไก่ค่ะ เขาจะถามก่อนนะคะว่าน้องแพ้ขนพวกนี้หรือเปล่า กระตุ้นประสาทสัมผัสทางหูนะคะ โดยใช้กระดิ่งในรูปร่างต่างๆกันค่ะ ซึ่งก่อให้เกิดเสียงที่โทนแตกต่างกัน ค่ะจะเห็นได้ว่าธีมเนี่ยค่ะอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ ก็คุ้มค่าค่ะแก่การพามาเรียนนะคะ เพราะว่าแม่คิดว่าทำที่บ้านเองคงจะไม่สามารถทำได้อย่างนี้ค่ะ ค่ะ กระตุ้นสายตานะคะ ก็พยายามใช้สิ่งของหลากๆสี แล้วก็ให้มีการเคลื่อนไหว movement ให้ลูกมองตามนะคะ ประสาทสัมผัสทางหูนะคะ ก็กระตุ้นด้วยใช้เสียงต่างๆ ให้มีโทนเสียงแตกต่างกันนะคะ ประสาทสัมผัสทางผิวหนังก็ใช้วัตถุต่างๆนะคะ ที่มีแบบความนุ่มแบบมีขนความแข็งต่างๆกันให้มาแบบสัมผัสที่ผิวลูกนะคะ ประสาทสัมผัสทางการได้กลิ่นนะคะ ก็อาจจะให้น้องลองดมผลไม้ต่างๆ ที่มีแบบกลิ่นแตกต่างกัน เช่นกล้วย ส้ม สับปะรด แล้วก็กาแฟก็สามารถให้น้องดมได้นะคะ ส่วนประสาทสัมผัสทางการรับรสก็เป็นการให้ชิมผลไม้ชนิดต่างๆกันค่ะ ค่ะ ก็เห็นบรรยากาศคร่าวๆกันแล้วนะคะ ว่าสนุกแล้วก็น่าเรียนแค่ไหนนะคะ ถ้าสนใจก็ไปเรียนกันได้นะคะที่ Babysensory ค่ะ มีหลายสาขาลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ Merry Christmas ค่ะ